สวัสดีครับ ผมมีคำถามจากเพื่อนๆถามบ่อยเหมือนกันนะ ว่าแบบถ้าเราอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยมันทำให้เรารวยได้ยังไงทำไมฮวงจุ้ยที่ดีถึงส่งผลให้เรารวยได้ มันฟังดูเป็นคนละเรื่องกันอะนึกออกใช่ไหมครับเหมือนกับว่าฮวงจุ้ยที่ดีก็น่าจะส่งเสริมให้สุขภาพดี หรือความคิดปลอดโปร่งอย่างเดียวมากกว่าหรือเปล่า และมันทำให้เรารวยได้ยังไง อันนี้ก็ขอแชร์จากประสบการณ์ตรงเลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฮวงจุ้ยทำงานยังไงที่ทำให้เราที่อยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีนั้นรวยได้นะครับฮวงจุ้ยที่ดีจะส่งเสริมหลายอย่างมากหนึ่งคือมันทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่งสองก็คืออากาศมันจะถ่ายเทดีเขาเรียกว่าพลังชี่อ่ะมันเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้องนะครับและสามก็คือว่าคุณจะรู้สึกสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเมื่อคุณอยู่ในฮวงจุ้ยที่ถูกต้องซึ่งสามอย่างนี้ก็จะส่งผลให้คนเราเนี่ยมันมีสมองที่ปราดเปรื่องขึ้นคิดอะไรก็มักจะคิดถูกต้องคิดได้ดีนั่นเองนะครับซึ่งความคิดหรือความรู้สึกปลอดโปร่งตรงนี้แหละนะครับรวมไปจนถึงอารมณ์ดีมีความรู้สึกที่ดีก็ส่งเสริมให้จินตนาการหรือการกระทำใดๆของเราเนี่ยมันทำไปในทางที่ดีทำไปในทางที่ถูกต้องนั่นเองและเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นานๆเข้านะครับก็มักจะส่งเสริมให้เรามีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองดังนั้นคนที่อยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีนะครับมักจะรวยจากโอกาสที่เข้ามาไม่ใช่รวยจากบ้านอยู่ๆก็โยนเงินมาให้เรามันไม่มีแบบนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วฮวงจุ้ยที่ดีส่งเสริมให้เราเจอโอกาสใหม่ๆอยู่เรื่อยๆยิ่งฮวงจุ้ยดีมากนะโอกาสก็จะยิ่งดีมากๆเลยเราจะมีคนนั้นแนะนำงานสิ่งนี้มาให้คนนั้นแนะนำให้ทำอย่างนั้นคนนั้นแนะนำให้ทำอย่างนี้บวกกับสมองที่ปลอดโปร่งของเราที่อยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจได้ดีเลือกได้ถูกต้องและสามารถหยิบจับโอกาสเหล่านั้นได้อย่างครบถ้วนนั่นเองดังนั้นเมื่อเราอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีแล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือว่าเราก็ต้องขยันทำงานด้วยเช่นกันเพราะว่าเมื่อมีโอกาสเข้ามาแล้วเราก็ปล่อยให้มันผ่านไปมันก็ไม่มีทางรวยนั่นเองนะครับเมื่อมีโอกาสแล้วก็ลองไขว่คว้าลองเอามาพินิจพิเคราะห์ดูมาพิจารณาดูเราก็จะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรกับโอกาสนั้นแล้วสามารถนำโอกาสนั้นมาเปลี่ยนเป็นเงินให้กับเราได้หรือเปล่านี่คือวิธีการทำงานของฮวงจุ้ยที่ดีจะส่งเสริมให้คนเนี่ยเจอแต่สิ่งแบบนี้นั่นเองแล้วพอเมื่อเราสมองปลอดโปร่งคิดออกเลือกถูกโอกาสเข้ามาอีกเราก็จะสามารถที่จะไขว่คว้าไว้ได้และนำมาซึ่งความร่ำรวยนั่นเองนะครับเหมือนอย่างผมตั้งแต่เริ่มศึกษาวิชาฮวงจุ้ยแล้วเริ่มเอามาปรับใช้กับตัวเองเนี่ยนะครับชีวิตมันเปลี่ยนไปเป็น step อย่างเห็นได้ชัดเลยจากที่เมื่อก่อนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เช่นกันนะแต่ทุกวันนี้เนี่ยก็เลยรู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีผลมากเลยโอกาสมันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยแล้วผมเองก็สามารถไขว่คว้าเอาไว้ได้ไม่ยากด้วยเช่นกันนะครับแล้วผมก็ยังเห็นโอกาสเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เรามีความร่ำรวยมั่งคั่งเพิ่มขึ้นทุกวันนั่นเองนะครับผมจึงอยากจะแชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับให้ลองเอาวิชาฮวงจุ้ยไปใช้ปรับดูนะครับเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมคนรวยถึงเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับเอาละครับผมอาจารย์เซินนะครับก็แนะนำให้ฟังกันตามนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและเดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำต่อเนื่องให้นะครับผมก็วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ